มาครับ แพ็ค Diamond กับแพ็คแพลตินัมเดือนเมษา ชาร์จไป ของข้างในอย่างที่เราบอกกันไปแล้วนะครับตามนี้เลยลุ้น ที วาย บวกแปด นะครับมีป้องกันมีตังสามล้านล้านจัดไปเลย ซื้อเลยครับไป แล้วก็แพ็ค สองพัน เหมือนเดิมนะร้อยสองบวกแปด ร้อยเจ็ดบวกแปด ร้อยสอง เจ็ดถึงแปดนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านไปอีก สองพัน โอเคครับประมาณนี้ โอเค อ่ะร้อยเก้านะพี่ไป พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นหรือพอได้แล้วเราต้องมาดูกันนะ <laughs> สำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาใช้ที่โกนหนวดแบบเก่าแล้วใบมีดบาดโดนผิวและมีรอยแดง ผมขอแนะนำนี่เลยเครื่องเล็มขน KAÏ GROOMING เล็มได้ทุกส่วนของร่างกายเอาง่ายๆส่วนไหนที่มีขนสามารถเล็มได้หมดเลยโคตรเฟี้ยวแถมยังมีนวัตกรรม SafeTech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดใช้เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำได้เลยไม่ต้องกลัวเครื่องพังเพราะเขากันน้ำได้ชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิกไม่ขึ้นสนิมแน่นอนใครที่กลัวขนสั้นเกินไปในกล่องจะมีรองหวีแถมให้สองขนาดมีให้เลือกถึงสามสีพร้อมสายชาร์จและแปรงทำความสะอาดรับประกันหนึ่งปีเต็มสำหรับใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยช่วงนี้ของปลอมระบาดระวังของปลอมกันด้วยนะครับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่ลิงก์ด้านล่างนี้เท่านั้น อ่ะการ์ดตังครับกับนู่นนี่นั่นกับกดกิจมาหน่อยหนึ่งด้วยเนาะก็ดูกันว่าได้เท่าไหร่ปะ เพื่อเอาร้อยเก้ามาเปิด อุ้ยขอบคุณครับพี่บางหวาน
โฟเดน ยี่สิบสาม ยูฟรีตลาดไปจัดกันได้ครับ พลังเดือดเดือด
อาการ์ดตัง ก็อย่างที่รู้กัน ครับสี่ล้านห้าแม่งโคตรเยอะ ครับมาครับร้อยเจ็ด ผู้ไฟมาก่อนใบนี้ มา ฮาร์ดเวิร์ก ออสเตรีย ซี เอ็ม ใครวะ สโตเจอร์ ร้อยเก้าจากกินหลักสิบตัวอันนี้ใช่ไหม ลั่นลั่นมาสักตัววะ ร้อยเก้าเลยนะเว้ย ขั้นต่ำก็ร้อยยี่สิบสี่ขึ้นอ่ะ พร้อมแล้ว มาครับ มาครับ ยู ที เกาหลีเออ โอ้โหลีคังอินโอ้โหไม่ ซี บี ปะ ลีคังอินร้อยยี่สิบห้าสองล้านอ่ะพอได้อยู่กลางๆไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ โอ้ ซี บี คิมมินแจเลยนะโอ้โหหน้า ซี บี มากเลย ยี่สิบห้า ที วาย ร้อยสอง ห้าถึงแปด ขอเปิดกันสองหมายนี้ พร้อมแล้ว ขอให้พี่โชคดีครับ ไปครับ อย่างใจจริงก็อยากเปิดรวดหมดเลยนะเพราะมันมันจะดูด้านได้ลุ้นมาก มา พร้อมแล้วครับ รวดเดียวไปเลย หกแปด เจ็ดถึงแปดแล้วก็หกถึงแปด มันต้องมีอะไรมาดีบ้างแหละสามใส่แว่นรอเลยไฟแน่นอน สอง หนึ่ง มาครับ ไปได้ไหมไฟมาก่อนนะ ขอไฟมาก่อนนะ ขอไฟก่อนนะอย่าทิ้งกันนะ เฮ้ยทีวายนั่นไงอังกฤษ ซัก บุกโยซากา ไอ้เหี้ย ซาก้า ซาก้าพี่ ซาก้าพี่สิบแปดล้านล้าน ไอ้เหี้ยเทียบซาก้าสิบแปดล้านล้านพี่ ผมบอกไอ้เหี้ยลวดแม่งดีอยู่พี่ ลวดใช้ได้อยู่ว่ะสุดลวดว่ะต้องเปิดลวดเดียว ไอ้เชี่ยซาก้าใบไหนวะ ใบการันตีแปดอ๋อใบการันตีแปดซาก้า พี่รวยแล้วครับพี่ แค่นั้น มาเหมือนกับเหมือนผมเลย จะเป็นซาก้า อ่ะแพ็คแพลตินัมกับแพ็ค diamond มาอีกแล้วนะครับ ลุ้น ที วาย กันอันนี้ในมือถือ <laughs> เราจะรวยกันอีกแล้ววันนี้นะครับ แพ็คก็ตามนี้ มา ตามนี้ตามนี้อย่างที่รู้กันเนาะแพ็ค diamond แพ็คแพลตินัม คนดูก๊อปคำมาได้เลยคำว่าเชี่ยคำว่าเฮ้ยคุณพิมพ์เตรียมพิมพ์เตรียมฟลัดได้เลยแค่นั้น อ่ะตังก่อน สี่ล้านห้านะครับผม อ่ะใบนี้ก่อนอก่อนครับยี่สิบห้า ที วาย ไป ไปอกันก่อน วิดีโออุ้ยวีล่าแต่พลังน้อยกว่าปีนี้ ร้อยเจ็ดไปก่อนแล้วกัน ร้อยเจ็ดบวกแปด มาครับ ร้อยเจ็ดมาก่อน เอส จี เยอรมันใครวะเฮ้ย โอ้โหแฟรงก์เฟิร์ตไอ้กอสเซ่มาเร็วกอสเซ่ ห้าแสน ไม่นับ <laughs> ไม่นับละกันใบนี้ไปนับใบนู้นแทน test หนึ่งใบก่อน test rate ร้อยสองห้าถึงแปดมาดูกัน rate จะเป็นยังไงใบแรก มาครับ ที วาย ได้ไหม เปิดหัวมาขอสวยๆเลย ยู ที เวล เอ็นนี่เจมบวกแปดปะ เฮ้ยพอได้อยู่เจ็ด ก็ถือว่าโอเค ไม่แย่ไม่แย่เอ็นนี่เจม อะ เวล ซี เอฟ อ๋อเดนนี่เจม ซี เอฟ หรอคิดว่าเป็นปี ห้าถึงแปดเดนนี่เจมสองล้านเจ็ด ไม่แย่ไม่แย่เท่าไหร่ไม่แย่เท่าไหร่ใบนี้ ได้เวลาละ นะครับไคลแม็ก รวดเดียวไปเลยแล้วกันเจ็ดถึงแปด หกถึงแปดแล้วก็การันตีแปดใส่หมดเลยทีเดียว นะครับ คนมันจะรวย กดแบบไหนก็รวย สาม สอง หนึ่ง คนจะรวยช่วยไม่ได้ เตรียมพิมพ์มาเลยคำว่าเฮ้ยกับคำว่าไอ้นั่นอ่ะพิมพ์มาเลยเตรียมก๊อปไปเลยพร้อมพิมพ์ มา พี วาย ได้ไหม พี วาย ได้ไหมหรือแบบบนๆก็ได้ พี วาย ได้ไหม เฮ้ย พี วาย นั่นไงบราซิล เฮ้ย มาควินยอสบวกแปดบวกแปด บอกแล้วให้เตรียมไว้คำว่าเฮ้ยพิมพ์ไว้เลย คำว่าเฮ้ยบอกแล้วให้พิมพ์ไว้เลย ไปการันตีแปดเว้ย เปิดลวดไปการันตีแปดแม่งออกทีวายบ่อยมากเลย ไอ้เหี้ย วันนี้ไม่มาเจ๊งใช่ใช่พรุ่งนี้เจ๊งเลย <laughs> ที่มีตอเลสด้วยว่ะเพราะหนึ่งถึงสามไปใบพวกนั้นไม่เกี่ยว